สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าโอลาฟครับ <laughs> โอลาฟเต้นนะครับ โอลาฟเต้นกับโอ้ อ้าวเต้นโชว์กันหน่อยเต้นโชว์กันหน่อย ก็จะมาแล้วเบอร์ตัวนี้ เดินนะครับเดินโอ้โหมาแล้วเบอร์นี้เดินโอ้โหเดินดีอย่างนี้ จะมานำฝูงสัตว์เรา วิ่งลงจาก ล้อยางกันนะครับยางรถยนต์กันนะครับ เริ่มจากตัวอะไรดีครับเอานี่ก่อนนี่เลยดีกว่า เดี๋ยวคอกไดเลยดีกว่าครับเอาเดินครับคอกไดเดินนี่ครับ โอ้โหเด้ คอกไดตัวนี้เดินนะครับ เอา มาทิ่มลงไปแล้วเจ้า Triceratops เอา เด่นลงไปแล้วหมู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 โอ้ หมูก็กระเด็นครับ เดี๋ยวสาวพีเดเตอร์ตัวนี้ เดินนี่ครับเดินนี่ครับ เจ้าทีเล็กเดินตามกันมาโอ้ เจ้าทีเล็กเดินนี่ครับ เล็กไม่เดินแล้วเอากระรอกดีกว่า เอากระรอกเดินกระรอกเดิน เอา เนี่ยเอากระรอก กระรอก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 เดินลงไปแล้ว อ๋อมีรอยครบสองมันหมด ไดโนเสาร์คอยาว อ้าวอ้าว แมวคอยาวตัวหนึ่งครับ อ๋อได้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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย